เธอน่ะรู้ไหมว่าใครๆเขาก็ต่างมีความฝัน อยู่ที่ใครจะทำมันได้ยังไง ถ้าเธอไม่รู้ไม่รู้ว่าเธอจะทำมันได้ไหม ก็แค่ก้าวออกไปทำอย่างที่ใจเธอต้องการ และเธอจะรู้ และเธอจะรู้
If you haven't got problems, I feel bad for your son. I got ninety-nine problems, but a bitch ain't one. Tip my hat to the sun in the west, feel the beat.
โอเคครับวันนี้มาแนวคาเฟ่นะฮะ นัดกับพี่น็อตเขาไว้ที่ร้านนะฮะน่าจะใกล้มาละยังไม่เปิดร้านเลย น่าจะมาจากทางโน้นฮะเพราะว่านัดกันไว้สิบนาทีเดี๋ยวคงมา มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หยองโอ้ยกอดกันหน่อยพี่
เป็นไงบ้างฮะสบายดีสบายดีมาไกลเลยนะได้ข่าว
โอ้ยมาไกลเลยตั้งใจมาหาพี่โดยเฉพาะ
ครับผม
เดี๋ยวเราเปิดร้านกันเลยดีกว่าได้พูดคุยกัน
ได้ครับ ครับผมยินดีครับผม
ครับ
Disease. Looking for the prize, but I don't want blood. All I want drink.
ครับพี่หยองเดี๋ยวเราเข้ามาคุยในร้านดีกว่าเปิดร้านแล้วอบอุ่นมากอบอุ่นมากโอเค
ยินดีครับ ครับพี่เจิด เป็นไงบ้างฮะมาไกล
มาไกลตั้งใจมาหาเลย
โอ้ ขอบคุณครับผม
ครับอ้าวเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมชื่อหมูหยองนะฮะวรวิทย์น้อยแสงนะครับ ก็ปกติก็ทำงานเป็น art director ครับพี่ตอนนี้ก็มีอะไรเป็นทำเป็นของตัวเองแล้วครับผมเป็นร้านมอเตอร์ไซค์ครับ
ครับ อ๋อครับผม ครับ โอเคพี่เราก็ได้รู้จักของพี่แล้วแล้วก็โน่นพี่น็อตมาพอดีเลยพี่น็อต
ครับ มาแล้ว น็อตสวัสดีพี่
อ้าวสวัสดีครับโอ้ย
อันนี้น็อตครับหุ้นผม
กอดกันหน่อยกอดกันหน่อยพี่เอ
หุ้นส่วนหุ้นส่วน้
ยพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมน็อตนะครับ ก็เป็นเจ้าของร้านซุด
ครับ
ฮะ
ซึ่งทำด้วยกันสองสองคนครับ
ชื่อจริงนามสกุลจริงอะไรพี่
ชื่อจริงชื่อวุฒินันท์นามสกุลปากวิเศษครับ
ครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะรู้จักกันในนามพี่หยองพี่น็อตนะฮะเราก็ให้น้องๆได้รู้จักกันบ้างว่าตัวตนของพี่เขาชื่ออะไรกันโอเคผมอยากจะถามก่อนว่า
ครับผม
พี่ทั้งสองคนเนี่ย
ครับ
มาเจอกันได้ยังไงแล้ว อะไรเป็นแรงบันดาลใจหรือ ฉุดความรู้สึกให้เราต้องมาเป็นแบบนี้กันอ่าเอาใครตอบก่อนก็ได้ฮะ
ครับ เดี๋ยวให้เอ่อการรู้จักกันเดี๋ยวให้น็อตแนะนำ
อ่าพี่น็อตแนะนำก่อนเรื่องการรู้จักกันก่อน
นะฮะ
ก็คือครั้งแรกที่รู้จักกัน
ครับ
ผมกับหมูหยองไม่ได้เป็นเพื่อนกันมาก่อนนะฮะ
ครับ
ครับ
แต่พอดีว่าเราใช้รถรุ่นเดียวกันครับก็คือตือนนั้น
อ ม
ใช้เซนทอร์สตาเลียนเซนทอร์นะครับ
ครับ
ครับ
ผมร้อยห้าสิบอยู่ ก็ผมเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ก่อตั้งคลับเซนทอร์ไทยแลนด์
อ๋อ
ยุคนั้นเพิ่งจะ มีกันไม่กี่สิบสิบคันนะฮะแล้วหมูหยองก็เลยซื้อรถรุ่นนี้มาก็เลยทำให้เรารู้จักกันนะ
ครับ ครับ อ๋อ
คือคือก่อนหน้านี้เอ่อผมเห็นเขาในเน็ตก่อนเขาไปรีวิวในพันทิปนะฮะ
อ๋อ ครับ อ๋อ
ในพันทิปเยอะมากเกี่ยวกับเอ่อรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้เขาก็เป็นคนรุ่นแรกๆอ่ะที่ซื้อมาแล้วทีนี้บังเอิญผมไปเจอภาพภาพหนึ่งที่เขาไปถ่ายอยู่ใต้สะพานแขวน
ครับ ครับ อืม
อ่ะซึ่งมันอยู่พระรามสาม
ครับ
ผมก็ว่าเอ๊ะไอ้หมอเนี่ยอยู่อยู่พระรามสามชัวร์
ต้องใกล้ๆ
เออต้องใกล้ๆก็ไปโพสต์
อ่า
พี เอ็ม เขาเรียกว่า พี เอ็ม inbox ไปหาเขา
ครับฮะฮะ
ส่วนตัวเขาก็ไม่ตอบมาพี่ผมก็เลยว่าเอาไงดีวะกูอยากได้รถรุ่นเนี้ยผมก็เลยตัดสินใจว่าเออไม่ตอบก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อรถมาเอง
อืม คือตอนนั้นน่ะอยากรู้จัก
อยากรู้จัก
เพราะว่าพี่พี่น็อตเนี่ยมีความรู้ให้ความรู้ใช่ไหมฮะอืม
ผมก็อยาก อ่า ใช่ใช่ก็เลยแบบเอออยากจะได้รถแบบนี้มั่ง
ครับ
เขาก็ไม่ตอบสักทีผมก็เลยตัดสินใจไปดูรถเองเลย
ครับ ซื้อเองเลย
เออซื้อเองมาปุ๊บไม่มีรถครับฝั่งนี้ผมก็ต้องข้ามไปฝั่งพระประแดงที่มี dealer ขายรถรุ่นนี้อยู่
ครับ ครับ
ก็ได้ฝั่งนู้นมาสุดท้ายเนี่ย
อืม
เออก็เริ่มที่เขาก็เริ่มตอบเอ่อ add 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 เพื่อนไปก่อน
ตอบหลังจากซื้อรถแล้ว
ใช่แล้ว
ถ้าเกิดตอบก่อนเราอาจจะได้พูดคุยกันได้ได้มีข้อคิดที่แลกเปลี่ยนแล้วก็ทำให้เราอาจจะเดินทางได้ง่ายขึ้นใช่ไหมเดินทางในความหมายคือว่าเลือกซื้อ
อ่าใช่ครับ อ่า ใช่ครับใช่ อืม
หรือว่ามองในสิ่งที่เราชอบได้ง่ายขึ้นอ่า
ใช่ครับ จะได้รู้จักว่าแนวทางการแต่งมันเป็นยังไงด้วย
ครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็มาซื้อเสร็จปุ๊บก็มารู้จักกันอยู่ที่ไหนนะหน้าเซ็นทรัลก่อนเลย
ครับ
อ่า
เออ
อ่
ใช่ครับ
นัดเจอกันหน้าเซ็นทรัล
า
เหมือนผู้ชายกับผู้หญิงที่นัดคุยกันอ่ะ
โอ้โหย
เออมันเป็นอย่างนั้น
น่ารักนะฮะน่ารักเป็นมิตรภาพ
สุดท้ายก็ไปเจอกันที่หน้าเซ็นทรัลประมาณสักเอ่อระยะหนึ่งแล้วก็ไปไปเจอกันร้านอาหารบ้างกินข้าวนะ
ครับ ครับ ก็เริ่มเริ่มง่ายๆว่าเริ่มมีมิตรภาพที่ดีขึ้นแล้ว
ใช่ครับ
ได้ขับขี่ร่วมกันได้พูดคุยแลกเปลี่ยนในสิ่งที่เราชอบใช่ไหมฮะอันนี้คือประเด็นของการเริ่มต้นรู้จักกันจริงๆ
อ่า ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่
อ่าแล้วพอเรารู้จักกันขับขี่กันสักพักหนึ่งแล้ว
ครับ
แล้วเรามาคุยกันยังไงฮะถึงได้มีความชอบแบบที่ว่าเฮ้ยเราต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้กันนะอ่ามันยังไงฮะ
ครับ ก็แต่ละคนเนี่ยก็ชอบในเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วครับ
อืม
ซึ่งน็อตเนี่ยเขาก็มีความรู้ในเรื่องของด้านการตลาด
อ๋อ
นะฮะเขา ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่
อ๋อก็คือจริงๆผมอ่าผมมีงานประจำด้วยนะฮะ
เออ บอกหน่อยบอกหน่อย
อ่าเขาทำงาน
ครับ
ก็คือผมเป็นพนักงานเจ้าอ่าเจ้าหน้าที่ธุรกิจของ
ประจำ
ธนาคารเอกชนแห่งหนึ่งนะ
ครับ
อ๋อ
ครับ
เขาเป็นนาย
บุคลิก
ธนาคาร
บุคลิกพนักงานธนาคารในเวลานี้นะฮะ
ที่ที่ต้องเจอตอนที่เขาใส่ชุดธนาคาร
<laughs> แต่งตัวอ่าใช่ใช่ใช่
คือลูกค้าแต่ละคนเข้ามาปุ๊บ
เฮ้ยมันมันไม่ใช่นะอืมอืมอืม
นี่เหรอทำงานธนาคารแล้วมานั่งทำรถไม่ใช่
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามเสริมนิดนึงว่า
ครับ
ทำงานธนาคารแล้วมามีความรู้เกี่ยวกับพวกเครื่องยนต์หรือสนใจมันได้ยังไง
เอ่อคือจริงๆแล้วนะฮะพี่ก็คือ ครั้งแรกเลยที่ซื้อรถรุ่นนี้เพราะว่าจะซื้อให้คุณพ่อ
ครับ อ๋อ
จริงๆแล้วแล้วคุณพ่อแก่แล้วท่านก็เลยบอกว่าเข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 าก็รู้สึกดีใจที่ผมซื้อให้เขาแล้วเขาก็เอาคืนให้ดีกว่าเพราะว่าเขาบอกเขาไม่สามารถขับได้แล้วอันนี้เป็นจุดจุดเริ่มต้นจริงๆที่ผมได้ใช้รถคันนี้ต่อ
ครับ ครับ อืม จุดเริ่มต้น ครับ
พอหลังจากนั้นมาผมก็อาจจะชื่นชอบในเรื่องของการ custom อยู่แล้วผมก็เลยเริ่มตกแต่งโดยที่รถ Stallion ของเรานะครับเป็นรถที่เป็นโมเดลคลาสสิกก็คือยุคในยุคที่เรารู้จักกันคือ
อืม ครับ
หนึ่งเก้าหกศูนย์
ครับ
ซึ่งไม่ว่าจะโครงเฟรมรูปร่างต่างๆก็คือสูงตั้งมัน
อ่ามันดูเป็นความคลาสสิกแหละ
มันจะอยู่ในโมเดลคลาสสิกที่เราเรียกว่าคลาสสิกก็เลยเอามาแต่งเป็นสไตล์คาเฟ่ฮะ
อ่ะครับ ครับ อืมอันนั้นคือจุดเริ่มต้น
ครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็คำถามคือว่าแล้วมีความรู้เกี่ยวกับเครื่องยนต์ด้วยไหม
อ๋อก็คือจริงๆแล้ว ร้านของเราเองจะมีช่างด้วยนะฮะอยู่สามท่านซึ่งก็
อ๋อ
ช่างก็อาจจะสอนพวกเราด้วยครับ
ครับ
โอเค
เราก็ทำได้ทุกอย่างเหมือนกันช่างก็ทำได้ทุกอย่าง
อืม
ถ้าถ้าเป็นเรื่องงาน modify เครื่องยนต์เนี่ยนะครับเราก็จะโยนให้เป็นหน้าที่ของช่างครับเพราะว่าเขามีความรู้เกี่ยวกับการ
ครับ อืม
custom รถแข่งในสนามมาก่อนครับส่วนของเอ่อของพวกเรานะฮะก็จะดูในเรื่องของการดีไซน์
อ๋อ ก็พูดง่ายๆว่าดีไซน์สวยงามนะสไตล์แบบไหนอ่านี่คือพูดคุยปรึกษากับพี่หยองพี่น็อตได้เลยนะครับ
ครับ ครับผมตกแต่ง ใช่ครับ ครับผม ครับแล้วก็พยายามตกแต่งตามสไตล์ของลูกค้าครับลูกค้าตั้งมาอยากได้รูปร่างแบบนี้เราก็
อืม ครับ
เฉลี่ยเรื่องงบให้
อื
ว่ามันควรจะใช้อย่างนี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 ้เขาก็ถ้าโอเคเราก็เริ่มต้น
ม ครับ
custom ได้เลยครับ
อ่ะเอาละเราเริ่มรู้จากพื้นฐานของแต่ละคนแล้วว่าคบกันยังไงเป็นยังไงแบบไหน
ครับ
แล้ว อะไรคือจุดที่ต้องมาร่วมกัน
อ่า
เปิดร้านนี้ขึ้นมาอ่า
ครับ
เอาใครตอบใครตอบ
ก็
เดี๋ยวขอให้คุณหมูหยองเลยกัน
ให้ อ่าพี่หยองตอบหน่อยพี่
คือเริ่มแรกนะพี่ตอนที่ยังไม่มีหน้าร้าน
ครับ อ่า
พวกผมเนี่ยอยู่คอนโดเดียวกัน
ครับ
แต่ว่าคนละตึกแค่นั้นเอง
ครับ
นะฮะแล้วก็มีเอ่อเพื่อนๆเนี่ยบอกว่าพี่น็อตพี่หยองช่วยแต่งรถให้ผมหน่อยอยากได้แบบพวกพี่เนี่ยเต็มคันเลยทำยังไงดีซึ่งก่อนหน้านี้
อืม อ๋อครับครับครับ
พวกผมเนี่ยไม่ได้ทำกันเองพวกผมก็หาช่างนู่นนี่ร้านนู่นร้านนี่คือมันหลายร้านไงฮะกว่าจะมาเป็นโมเดลคันคันหนึ่งเนี่ยออกมาให้มันจัด
ครับ ก็พูดง่ายๆว่าอะไรแต่ละที่เนี่ยมันอยู่กระจายกันอยู่แต่อยู่แต่ละร้านอ่า
ใช่ ถูกต้อง ใช่ครับก็เลยเขาก็เลยบอกว่าเขาก็ไม่อยากที่จะไปจุกจิกเสียเวลาตรงนั้นเพื่อที่จะไปหาร้านนู้นร้านนี้เขาเลยบอกว่าผมฝากพี่ดูแลได้ไหม
ครับ อืม
พี่จะคิดเท่าไหร่พี่ก็จัดไป
อ่า
มันเป็นจุดเริ่มต้นเลยครับที่พวกผมแบบเออก็ต้องรับทำอะฮะเขาอยากได้แบบนี้
ครับ
โดยที่พวกผมไม่ได้มองถึงธุรกิจเลยว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป
Looking for the prize, but I don't want blood. Order one drink, then I drink the flood. Well, you can come inside, but your friends can't come.
ศูนย์บริการเปอโย สวัสดีค่ะ
Hey, this is
The Luxury Supercar สวัสดี
to our exclusive mix on the Panda Mix Show.
ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โชว์รูมและศูนย์บริการที่ใหญ่ที่สุดใน แปด จังหวัดภาคใต้ ที่นี่คุณจะพบกับมาตรฐานการดูแลรถยนต์ จากทีมช่างและเครื่องมือที่ทันสมัยครบวงจร ในเรื่องของการ service ทำให้คุณมั่นใจดั่งสโลแกนที่ว่า เรื่องรถเรารู้จริงต้องที่ The Luxury Supercar